จากข้อมูลอ้างอิงเว็บ สสส กินให้พอดีในหนึ่งวัน เด็กอายุ หกถึงสิบสาม ปี หญิงวัยทำงาน ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี ผู้สูงอายุ หกสิบ ปี ควรที่จะได้รับประทานอาหารให้ได้วันละ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ แบ่งเป็นข้าวแป้ง แปด ทัพพี ผัก สี่ถึงหก ทัพพี ผลไม้ สามถึงสี่ ส่วน เนื้อสัตว์ หก ช้อนกินข้าว วัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปี วัยทำงาน ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี ควรที่จะได้รับประทานอาหารให้ได้วันละ สองพัน กิโลแคลอรี่ แบ่งเป็นข้าวแป้งถึงสิบทัพพี ผัก ห้า ทัพพี ผลไม้ ห้า ส่วน เนื้อสัตว์ เก้า ช้อน กินข้าว นม หนึ่ง แก้ว วิจัยเว็บเด็กดีบอกว่า ถ้าเรากินกล้วยและดื่มน้ำเป็นประจำก่อนออกกำลังกายทุกเช้า จะทำให้เรามีพลังงานมากขึ้นสำหรับทั้งวัน และทำให้อยากอาหารน้อยลงครับ
ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเมนูอาหารนะคะ ที่เราควรจะทานในแต่ละมื้อของแต่ละวันนะคะ มาเริ่มกันที่วันแรกค่ะวันจันทร์ มื้อเช้าเราแนะนำให้ทานเป็นแซนด์วิชกับนมนะคะ แล้วก็ผลไม้ก็คือมะละกอนั่นเองค่ะ ต่อมาในมื้อเที่ยงนะคะ เราก็จะแนะนำให้ทานเป็นผัดซีอิ๊วค่ะ มื้อเย็นนะคะยังขาดไม่ได้เนาะ ก็จะต้องเป็นซุกี้น้ำบวกกับไข่ต้มนะคะ เพราะว่ากินเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เรามีความอิ่มแล้วก็อยู่ท้องมากขึ้น และปิดท้ายด้วยโยเกิร์ตหรือถั่วอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ ในวันอังคารค่ะ มื้อเช้านะคะ เราก็แนะนำให้ทานเป็นข้าวต้มกุ้ง แล้วก็ตามด้วยผลไม้นั่นก็คือสับปะรดนั่นเองค่ะ มื้อกลางวันก็ทานเป็นข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวนะคะ และมื้อเย็นทานเป็นสลัดอกไก่ค่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำมะพร้าวนะคะ ทำให้เราสดชื่นก่อนนอนกันไปเลยค่ะ ในวันพุธนะคะ มื้อเช้าเราก็จะแนะนำให้ทานเป็นกราโนล่าหนึ่งถ้วยค่ะ บวกกับสตรอเบอรี่แล้วก็นมอัลมอนด์นะคะ ส่วนมื้อกลางวันเนี่ยทานเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก็พอค่ะ และมื้อเย็นตบท้ายด้วยยำวุ้นเส้นนะคะ และเราก็อาจจะมีหิวขนมเล็กน้อยๆใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนมาทานเป็นนมเปรี้ยวสูตรน้ำตาลน้อยก็ได้ค่ะ ในวันพฤหัสนะคะ มื้อเช้าเนี่ยเราก็แนะนำให้ทานเป็นขนมปังเนยถั่วจำนวนสองแผ่นก็พอค่ะ และตามด้วยผลไม้ที่เราชอบได้เลยค่ะ แต่ขอเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยนะคะ อย่างเช่นฝรั่งหรือว่ามะละกอค่ะ ส่วนมื้อกลางวันนะคะ ก็ทานเป็นข้าวผัดผักค่ะ ตามด้วยมื้อเย็นเนี่ยทานเป็นเกาเหลาไก่นะคะ และตบท้ายตอนกลางคืนด้วยเมล็ดทานตะวันเบาๆค่ะ ต่อมาในเช้าของวันศุกร์ค่ะ เราก็จะแนะนำให้ทานเป็นข้าวนะคะ บวกกับไข่ตุ๋นหมูค่ะ และตามด้วยผลไม้ที่ชอบเช่นเคยค่ะ ส่วนมื้อกลางวันทานเป็นแกงจืดเต้าหู้นะคะ แล้วก็ข้าวค่ะ มื้อเย็นเนี่ยทานเป็นยำไข่ต้มนะคะ ปิดท้ายตอนเย็นวันศุกร์ด้วยกรีนโยเกิร์ตค่ะ ต่อมาในมื้อเช้าของวันเสาร์นะคะ เราก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทานเป็นแซนด์วิชทูน่าไข่ต้มค่ะ มื้อกลางวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะเพื่อนๆ ทานเป็นลาบหมูบวกไก่ย่างนะคะ แล้วก็ข้าวค่ะ แค่พูดก็หิวแล้วค่ะ มื้อเย็นนะคะ ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันค่ะ เป็นต้มเลือดหมูนะคะ และปิดท้ายวันเสาร์ด้วยผลไม้แห้งได้เลยค่ะ และก็มาถึงวันสุดท้ายของสัปดาห์ค่ะ นั่นก็คือวันอาทิตย์นั่นเอง วันนี้นะคะ เป็นวัน free day ไปเลยค่ะ เพื่อนๆอยากทานอะไรก็สามารถเลือกทานได้เลยนะคะ แต่ว่าเราขอแนะนำนิดนึงนะคะ ว่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเห็นผลได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลือกรับประทานอาหารนะคะ
จากข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ทั้งการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะขึ้นอยู่กับสรีระและร่างกายของแต่ละบุคคลค่ะ